สวัสดีครับทุกๆคน พบกับช่อง Kerberos กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Omg2 super samkok กันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขุนพลฝั่งจ๊กก๊กที่จะรีวิวนั่นก็คือขุนพลขงเบ้งจุตินะครับ แนะนำตัวละครข้อดีข้อเสียกันเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับขงเบ้งใน อี พี นี้จะเป็นตัว support แทนนะครับ เพราะลองเอาเป็นตัวแบกแล้วไม่ไหว ในคลิปต่อสู้ยังจะเป็นเกียงอุยแบกอยู่นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับขงเบ้ง เรามาดูของสวมใส่ดวงจิตสักเล็กน้อยนะครับ ตัวของก็อาจจะไม่ได้เวอร์มากนะครับ เพราะเพิ่งทำต่อจากตัวแบกมาเลย การโจมตีปกติของขงเบ้งคือจะสุ่มโจมตีศัตรูสามคนด้วย damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโกรธแค่คนเดียวนะครับ ส่วนการโจมตีโกรธของขงเบ้งคือจะโจมตีแถวแนวนอนที่มีศัตรูที่โจมตีสูงสุดด้วย damage สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเป็นหินหนึ่งรอบ สถานะเป็นหินคือโจมตีไม่ได้และฟื้นฟูเลือดไม่ได้นะครับ เมื่อขงเบ้งบวกหก ขุนพลจ๊กก๊ก damage เวทบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ เอช พี ตนเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนบวกแปด หลังโจมตีโกรธจะฟื้นฟูโกรธให้ตนเองและเพื่อนที่อยู่ในแถวแนวนอน ยี่สิบ แต้ม และเมื่อบวกสิบ เพื่อนร่วมทีมตายหนึ่งคน damage ตัวเองเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกัน damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้ารอบ ซ้อนได้ สาม ครั้งนะครับ และเมื่อถึงตอนที่ขงเบ้งจุติ ความสามารถที่เพิ่มมาคือ โจมตีโกรธจะดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังโจมตีโกรธจะโจมตีอีกหนึ่งครั้งด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำสุด และมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเป็นหินหนึ่งรอบนะครับ และถ้าหากเราสามารถอัพจนถึงขั้นทอง ความสามารถที่เพิ่มมาคือ โจมตีทั่วไปหากเป้าหมายติดสถานะมึนงงเป็นหินหรือผนึก skill จะฟื้นฟูโกรธเพิ่มอีก สิบ แต้ม และเมื่อ เอช พี ต่ำกว่าเป้าหมาย จะสร้าง damage เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครขงเบ้งทั้งระดับจุติและระดับทอง ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียคร่าวๆของขงเบ้งหลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับ ข้อดีของขงเบ้งคือ หนึ่ง ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันมีโอกาสโจมตีโกรธได้บ่อยขึ้นครับ สอง คือสามารถเอามาช่วยตัวแบกได้ไวครับ จริงๆใช้แค่บวกแปดก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนข้อเสียของขงเบ้งคือ ตำแหน่งยืนค่อนข้างตายตัวครับ ถ้าหากเราจะใช้ขงเบ้งให้เต็มประสิทธิภาพคือ ต้องอยู่แถวหน้าข้างล่างสุดนะครับ สอง คือตัวขงเบ้งไม่ค่อยมี damage ครับ ต้องให้เพื่อนร่วมทีมตายก่อนถึงจะมี damage และความอึด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครข้อดีข้อเสียคร่าวๆของขุนพลขงเบ้ง หลังจากนี้จะให้ชมการต่อสู้และการ support ของขงเบ้งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ หากชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดหรืออยากสอบถามก็สามารถพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ จะตอบทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
มังกรจันทร์เสี้ยวกรคำราม เงียบเหงาไร้ขีด ไปนรกลำกัน ค่ายคนแปดทิศ เจ้าตัวยักษ์ฉลาด มังกรเก้าสวรรค์ จันดาวเงียบเหงา คุณธรรมของแผ่นดิน skill อัจฉริยะ skill อัจฉริยะ มังกรเก้าสวรรค์ ไปนรกแล้วกัน มังกรเก้าสวรรค์ เจ้าตัวยักษ์ฉลาด มังกรเก้าสวรรค์ คุณธรรมของแผ่นดิน ค่ายคนแปดทิศ มังกรเก้าสวรรค์ skill อัจฉริยะ มังกรเก้าสวรรค์ มังกรจันทร์มังกรคำราม ไปนธรรมของแผ่นดิน เจ้าตัวยักษ์ฉลาด มังกรเก้าสวรรค์ เจ้าตัวยักษ์ฉลาด ค่ายกลแปดทิศ skill อัจฉริยะ ค่ายกลแปดทิศ ดาวคลื่นไร้เทียมทาน มังกรเก้าสวรรค์ หินสายรุ่งขับกล่อม คุณธรรมของแผ่นดิน skill อัจฉริยะ
บุปผาลมหิมะจันทร์
มังกรเก้าสวรรค์ skill อัจฉริยะ
ผาลมหิมะจันทร์
ดึงสายลวดขับกล่อม คุณธรรมของแผ่นดิน ค่ายกลแปดทิศ มังกรเก้าสวรรค์ skill อัจฉริยะ
อัศจรรย์ฝันร้าย หลงไหลเสน่ห์
เงียบเหงาไร้ขีด
บุปผาลมหิมะจันทร์
ค่ายกลแปดทิศ
จันดาวเงียบเหงา
คุณธรรมของแผ่นดิน
ดึงสายรุ้งขับกล่อม
skill อัจฉริยะ
อัศจรรย์ฝันร้ายหลงไหลเสน่ห์
ค่ายกลแปดทิศ